สวัสดีพี่น้องครับ
แม่ค้าว่าหอยแม่ค้า
เฮฮา พาสนุก
แม่ค้าว่าหอยแม่ค้าหอยตัวนี้หอยตัวนี้
ร้านค้าที่วุ่นวายที่สุด ในโลกครับ
หอยตัวนี้
เอาหมอลำไฟ
หอยตัวนี้ตัวนั้นหอยตัวนี้ ตัวนั้น
แม่ค้าว่าขายหอยแม่ค้า
เดี๋ยวเปล่า หอยนี่หอยนี่ หอยนี่เฮีย เอาบักหม้อถุงนึง เฮ้ย กูเลยสิบ่ได้กินบักหม้อกูเลยสิเริ่มซื้อหามันนี่
ร้านค้ามหาสนุกพี่น้อง ร้านปิ้งย่างข้างเวที
ปี หน้ากูเป็นตลกซะสู ไม่ต้องบอกยังกันไรแหม่ส่งไปขึ้นรับอย่างเดียว ยี่สิบบาทมันมาค่ะ ครับ เออแป๊บนึงลูกพี่ซื้อบักหม้อก่อน แม่รู้เอาเหรอเด้อบักหม้อยี่สิบบาท
บักแตงโมผมไป
ก็ในระดังแก๊กมันยากเนี่ยล่ะ
ไอ้ก็เอาบ่
ได้ละของข่อย
แม่เขาเหนียวสามพ่อเขาเหนียวสาม
กูซื้ออีหลีแล้วกูได้บอกเล่น
อันนี้มกอีหยัง
อันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมู เอา น้ำบักแตงโมย่อยใส่ปลาดุก มันเลยสิเป็นดุกโอ มันอืดหมองบ้างปานนั้นสิคือ
ข้าวเหนียว
เจ็ดมือก่อน
ล้างมือเอาว่านี่
เออน่ะล่ะ
อันนี้พ่อแม่
โอ้ย
พ่อแม่
อันมาแรงกูบ่มีเสียงกูสิมาเอาเสียงน้ำสูเด้อ มีรีสอร์ทปะฮัลโหลเจ้าบ่าว
บาท
ยี่สิบสาม
ว่าปลาดุกมันจะแซ่บเลย
ร้อยยี่สิบ อันนั้นแม่นปะ ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อย
บักแตงโมกินไป
ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ตกอะไรมา
บกหยังอะบกหยัง
ไปกินได้เจ้า
โอ้ย
กินเป็นมั้ย มองว่าไหม
บ่กินนั่นบ่กล้ากินนะบ่กินเนื้อโดนแล้วเนี่ย ไม่ใช่เวอร์เรามาเนี่ยแต่ว่าเราอาการบ่ดีว่ะ เราบ่สบายเนี่ย เรามาแล้วเรากลับไปแล้ว เราเมื่อวานเนี่ยถามเราอยู่เราเออเราว่า พอดีแบบไอ้กล้องอันวงสองเนี่ย มันมันมาทางนี้พอดี เราเลยอาศัยกลับน้ำเขา ร้านปิ้งย่างยามเช้าครับพี่น้องครับอาหารยามเช้าครับ เอาไผเอาดิถุงนี่คือห่อไว้ บ่ทันมีเจ้าของบ่ มันน้ำตกหมูไปจังซั่น เอาเนื้อจั่งซี้เฮ็ดเป็นได้กินอยู่ อันลางลางเจ้าเอาไอ้ ส่วนอันเขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
มันมันบ่น
เออคือจั่งอัน
คอมัน
คือจั่งควาล่ะแต่มันบ่แม่นควา มันมันหลายกว่าเวลา
มันมันไหลมันขึ้นไข่ตัว
อืม
ต้องเอาติดเนื้อ
เนื้อหมูย่างครับเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
ได้แล้วกลับบ้านแล้ว
ผู้ใด
มานะ มันบัก
แม่น มึงตื่นไป
ปีหน้า
ว่า
ปีหน้าพุ่นล่ะ
ว่ามึงตื่นไหม ตื่นแล้วติ น้ำตกหมูเฮ้ยก้อยหมูพะนะ
ไปไปเลยบ่ สิกลับเลยบ่
น้ำรถบัส
อ๋อไม่ได้
แล้วหลามาไปเก็บของให้
เดี๋ยวรถออกมาไป มันเป็นไรปะนั่น เป็นไรปะนั่น
สองคันครับ
ได้เงินใส่ไปเก็บของ
เอาคันแม่นั่น
ซ่อมไปแล้วท่านไม่คือแบบไรขายออกไปคือจังไหนส่งขึ้นเลย
เอาส่งขึ้นเลยครับ
เขาเสียค่าซื้อว่าขายของเขา
บ่
แม่ก็อยาวขึ้นด้วยน่ะ
เอาเอาไปขึ้นก่อนแล้วก็เอาคันใหม่ก็ได้
เขาเขาบ่คิดค่าหยังบ่ งวดเท่ากับหมดปกติ
เบิดแล้ว
ไปหาเอาไหม
เด่น เดี๋ยวเอียง
ของพ่อนี่ซ่อมมาแต่นานเลย
อากาศตอนเก็บของพี่น้อง
ยาลิ
คือเก่าแหละที่รถตู้รถเก๋งคือเก่า
โอ้ย คันที่ซ่อมสิซื้อไม่อยู่ว่าไว้นี้
เอาแนวนั่งเอาเขาหัวใจนั่งเขาเขาถึงเขาวาวจะได้เขาเอาวาววาว
ตลาดข้างห้านพี่น้องหลายหลายมื้อร้านกาแฟก็หลายร้านอยู่ ลางมื้อหาสิกินบ่มีเด้อล่ะ เหลียวบ่เห็นเจ้าแม่ว่าหั่นแหม
<laughs> ครับ
เห็นเฒ่านี้อยู่ข้างห้านซั้นแหล้วเหลียวบ่เห็นเจ้าเจ้ามาแต่ไส
อ๋อแม่น ครับจอดอยู่ทั้ง
เขาเจ้าจอดอยู่พุ่นอยู่หม้องเก่าพุ่นติ
ครับครับ
โอ้ยบ่เห็นซั้นแหล้ว
ครับผม ก็ยังครับผม
อ่าเอาหยังโอกาส เห็นกันเรื่อยอยู่ดอกเราอะ
ครับครับผมครับ
อันนั้นก็ร้านกาแฟติ บรรยากาศเก็บของครับพี่น้อง ยามมื้อเช้า ทีมงานเราก็ หาของอยู่ของกินอยู่นำ นี่แหละครับร้านกาแฟก็หลายร้านมื้อนี้ ซุมื้อคือจั่งบ่ค่อยมีซั้นเดะ โอ้ยหมอกปานยามหนาวพี่น้องเอ้ยเหลียวไปนำถนน อันนี้แล่นมุ่งหน้าเข้าบุรีรัมย์ครับนี่เข้าคูเมืองเข้าบุรีรัมย์มา ถนนเส้นคูไอ้ทางพาดครับ ถ้าตรงไปพุ่นเลยไอ้เลียนๆๆเห็นไฟแดงพี่น้อง ตรงไปเลยเป็น ไปพุทไธสงครับ พุทไธสง พุทไธสงประทายถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางชุมพวง เลี้ยวขวาไปแคนดงสตึกครับไฟแดงข้างหน้าครับ ก็เป็น บรรยากาศยามเช้าเนาะ โอ้ วานผู้ข้าไป ลอดซุ้มประตูบ่พ้นก็เหล็กเบี้ยวมาพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่ได้รุนแรงหนักหนาอิหยังดอกว่า ไอ้เสาทัดเบี้ยว เดี๋ยวสิหาร้านซ่อมอยู่ ด้วยความฟ้าวนำนั่นล่ะ แนวมาลุนเพิ่นเนาะ ย้านบ่ทันงาน พอยามมื้อเช้า อากาศเย็น สวยมามันร้อนพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นหวัดเป็นไอครับ พ่อใหญ่วันแฮ่งบ่มีผมอยู่แล้วแฮ่ง ไอ้ถือคิงไข้เร็วบัดนี้ วันนี้ทีมงานเราเดินทางไป วัฒนานครครับ บ้าน หนองหมากฝายครับ งาน ท่านนายก ลำไย เลาจ้างประจำไว้ห้าปีพู้นล่ะพี่น้อง ห้าปี ปีกายก็ได้ไป ปีก่อนบ่มั่นใจครับ เพราะปีก่อนผู้ข้าบ่ทันได้เข้ามา นายกลำไย บ้าน ตำบลกับบ้านเดียวกันครับ หนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร สระแก้วครับ จากนี้เราก็แล่นไปบุรีรัมย์ นางรอง นางรอง ปะคำ โนนดินแดง ครับ ลงเขตตาพระยาสระแก้วครับ แล้วก็ไปวัฒนานคร ก่อนฮอดวัฒนานครครับบ้านนี้ บรรยากาศร้านค้าร้านขาย บรรยากาศเก็บของม้างร้าน มื้อคน มื้อคืนคนก็บ่ปานใดเนาะ ก็ มีแหน่อยู่หั้นบ่ปานใด มันก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์บ่ คนก็สิเก็บเงินเก็บหยังยามกลับบ้านไปเที่ยวเทศกาลใหญ่เนาะ พี่น้องเรามาตั้งแต่พู้นเดะ จตุพู้นเดะนี่ มาขายของ จากจตุร้อยเอ็ดพู้นเดะ พี่น้องกันคนรู้จักกันนี่แหละครับ บ้าน บ้านโคกรามจตุ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน